เรื่องเล่าเรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง เมียเจ้านายคนสวย สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าชานะครับ ผมนั้นอาศัยอยู่กับพ่อและแม่นะครับ พ่อกับแม่ของผมนั้นเป็นคนงานประจำอยู่ที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าของบ้านนั้นมีชื่อว่าเสี่ยใหญ่ เสี่ยใหญ่นั้นเป็นเจ้าของฟาร์มวัวขนาดใหญ่ ใหญ่มากที่สุดในแถบนี้เลย พ่อกับแม่ของผมได้ทำงานอยู่กับเสี่ยใหญ่มาตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว ด้วยความที่พ่อกับแม่ของผมเป็นคนที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์และขยันอดทน เสี่ยใหญ่จึงทาบทามให้มาเป็นลูกน้องประจำจนมาถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่ผมโตมานี่ ผมก็เห็นพ่อกับแม่ของผมเป็นคนคอยดูแลฟาร์มวัวมาโดยตลอด และเสี่ยใหญ่นั้นก็ไว้ใจพ่อกับแม่ของผมมากๆ จึงไม่ค่อยมาดูฟาร์มวัวด้วยตัวเองมากนัก ส่วนมากจะนานๆมาที แต่คนที่ลงมาดูฟาร์มวัวเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีชื่อว่าเจนุช เจนุชเองแกเป็นคนใจดีเอามากๆ เวลาที่เจนุชจะลงมาดูฟาร์มวัว ก็จะมีขนมมาฝากพ่อกับแม่ แล้วก็ผมอยู่เสมอๆ และในขณะที่ผมกำลังเอาน้ำไปให้วัวกินอยู่นั้น เจนุชก็เดินเข้ามาหาผม พร้อมกับถือถุงขนมหลายอย่าง แล้วก็ถามผมว่า เป็นยังไงบ้างชา เหนื่อยบ้างไหม เอานี่ ฉันซื้อขนมมาฝากนะ รับไปสิ แล้วผมก็ยื่นมือไปรับถุงขนมจากเจนุชแล้วก็บอกว่า ขอบคุณเจนุชมากๆเลยนะครับ ที่ซื้อขนมมาฝากทุกครั้งเลย ว่าแต่เสี่ยใหญ่ไม่ได้มาด้วยเหรอครับเจนุช เจนุชก็เลยตอบผมว่า อ๋อ เสี่ยใหญ่อะเขาไม่ค่อยมีเวลาลงมาดูเองหรอก ส่วนมากจะติดคุยกับลูกค้าน่ะ ฉันก็เลยต้องลงมาดูแลเอง แล้วพ่อกับแม่ไปไหนเหรอชา ฉันเดินมายังไม่เห็นทั้งสองคนเลยนะ ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ พ่อกับแม่ของผมกำลังให้หญ้าวัวอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ เจนุชมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตามมาให้นะครับ เจนุชก็เลยตอบกลับมาว่า อ๋อ ไม่ต้องหรอกจ้ะชา ฉันแค่ถามดูเฉยๆน่ะ เดี๋ยวฉันก็จะไปละ ยังไงซะ อย่าลืมแบ่งขนมเอาไว้พ่อกับแม่กินด้วยนะชา ไม่ใช่แอบกินคนเดียวนะ ไม่เอานะ กินหมดน่ะ แล้วผมก็หัวเราะ ผมแบ่งให้พ่อกับแม่ทุกครั้งเลยครับเจนุช ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เจนุชจึงบอกว่า เอางั้นก็ดีเลยจ้ะ งั้นฉันไปละ เธอจะได้ทำงานต่อไง เมื่อเจนุชพูดจนจบแล้วก็เดินไปที่บ้านของเจนุช ที่อยู่ไม่ห่างจากฟาร์มวัวมากนัก แล้วผมก็ถือถุงขนมเอาไปให้พ่อกับแม่ที่อยู่อีกคอกหนึ่ง เมื่อผมไปถึงก็พบว่า มีแม่ที่คอยให้หญ้าวัวอยู่คนเดียว ผมก็เลยถามแม่ว่า อ้าวแม่ แล้วพ่อไปไหนเหรอเนี่ย แม่ก็เลยตอบมาว่า อ๋อ พ่อไปตัดต้นหญ้าให้วัวน่ะ ชามีอะไรหรือเปล่า ฝากแม่บอกพ่อได้นะ ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ คือว่าเจ๊นุชซื้อขนมมาฝากนะครับแม่ ผมก็เลยเดินเอามาให้แม่นะครับ แล้วแม่ก็บอกว่า เจ๊นุชนี่เป็นคนใจดีจริงๆเลยนะ มาดูฟาร์มวัวให้ทีไร ก็มักจะซื้อขนมติดไม้ติดมือมาโดยตลอดเลยอะ ผมจึงบอกว่า ใช่แล้วครับแม่ เจ๊นุชนี่ใจดีจังเลยนะครับ ไม่เหมือนกับเสี่ยใหญ่ นานๆมาที แต่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย แม่จึงบอกผมว่า อย่าพูดอย่างนั้นนะชา ถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้เสี่ยใหญ่ ชวนเรามาอยู่ที่นี่เป็นคนงานประจำที่เนี่ย ป่านนี้พ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะไปทำงานอยู่ที่ไหนกัน และจะได้อยู่สุขสบายแบบนี้หรือเปล่าฮึ ผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อครับ ผมขอโทษครับ ที่พูดออกไปโดยที่ไม่ทันได้คิด งั้นผมขอไปทำงานก่อนนะแม่ แล้วแม่อย่าลืมแบ่งขนมให้พ่อกินด้วยล่ะ ไปละ เมื่อผมพูดจบก็รีบเดิน เอาน้ำไปให้วัวต่อ พอวันต่อมา ผมก็มาทำหน้าที่ของผมเหมือนเดิม แต่แม่ของผมก็ได้มาบอกว่า นี่ชา พ่อของเราอ่ะไม่ค่อยสบายแล้วนะ ชาช่วยไปตัดหญ้ามาให้วัวแทนพ่อหน่อยสิ หญ้าเมื่อวานที่พ่อตัดมาน่ะ มันหมดแล้ว ผมก็เลยบอกว่า โอเค งั้นก็ได้ครับแม่ ผมไปเตรียมตัวก่อน อากาศมันร้อนมากๆ ผมต้องแต่งตัวให้มันมิดชิดซะหน่อย แม่จึงบอกว่า จะมาสำอางไปไหนกันเนี่ยเฮ้อชา เราน่ะเป็นผู้ชายนะ เราคนทำงานไม่ต้องไปปิดขนาดนั้นก็ได้ ทำอย่างกับว่าจะมีสาวๆมาดูอย่างนั้นแหละ แล้วผมก็อมยิ้มและบอกว่า แม่แม่แม่ เรื่องแบบนี้ถึงไม่ใช่สาวๆ หรือว่าไม่มีสาวๆ ผมก็ขอทำตัวเองให้มันดูดีเอาไว้ก่อนดีกว่า แม่ก็เลยหัวเราะ เอา รีบไปตัดหญ้ามาให้วัวได้กินได้แล้ว เดี๋ยวเจ๊นุชมาเห็นว่าวัวไม่มีหญ้ากิน เดี๋ยวจะโดนตำหนิเอาได้ แล้วผมก็รีบไปแต่งตัว แล้วก็เดินทางไปตัดหญ้าในทันที เมื่อผมตัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆ เอาหญ้ามาให้วัวกิน แล้วเจ๊นุชก็เดินมาพอดี แล้วถามผมว่า อ้าวชา ทำไมวันนี้ถึงไปตัดหญ้ามาเองล่ะ แล้วพ่อของชาไปไหนเหรอ ผมจึงรีบบอกไปว่า อ๋อ พ่อของผมไม่ค่อยสบายนะครับ ผมก็เลยไปตัดหญ้ามาแทนพ่อ เจนุชก็เลยทำหน้าตกใจนิดๆ แล้วพ่อของชามียากินไหม ไปหาหมอหรือยัง เดี๋ยวฉันไปซื้อยามาให้ดีกว่านะ ผมจึงบอกไปว่า อ๋อ เจนุชครับ ไม่เป็นไรครับ แม่ผมซื้อยามาให้แล้วครับ แล้วตอนนี้แม่กำลังป้อนข้าวต้มให้กับพ่ออยู่นะครับ เจนุชก็เลยบอกว่า งั้นชาก็ต้องทำงานคนเดียวเลยสิ คงเหนื่อยแย่เลย นี่ถ้าชารู้สึกว่าเหนื่อยนะ ก็นั่งพักก่อนได้นะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ผมจึงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับเจ้ เดี๋ยวผมก็เอาหญ้าให้วัวกินเสร็จแล้ว ผมก็จะไปอาบน้ำพอดี ว่าแต่เจนุชมาดูวัวทุกวันเลยนะครับ เจนุชก็เลยยิ้มแล้วบอกว่า จริงๆฉันไม่ได้มาดูวัวหรอกนะชา แต่ฉันมาดูเธอนั่นแหละ แล้วก็ดูพ่อแม่ของเธอด้วย ฉันกลัวว่าจะโหมงานกันเยอะเกินไป ฉันเป็นห่วงน่ะ ไม่อยากได้ลูกน้องใหม่ด้วยสิ แล้วผมก็ยิ้มและบอกว่า ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงครอบครัวของผม งั้นผมเอาหญ้าไปให้วัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะหิวแย่ เมื่อผมพูดจบ เจนุชก็เดินไปดูพ่อของผมที่นอนพักอยู่ที่ห้องของคนงาน เมื่อผมให้หญ้าวัวเสร็จแล้วนั้น ผมก็เดินไปอาบน้ำให้มันเย็นชื่นใจ แล้วก็เดินมาที่คอกวัว แล้วที่หน้าคอกวัวนั้น มันก็มีเปลที่ผมผูกนอนอยู่เป็นประจำในตอนที่ไม่มีงาน ผมก็เลยมานอนเปลแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งเจนุชเดินมาที่ผมแล้วบอกว่า นี่ชา ทำไมวันนี้มันร้อนอะมากๆเลยอะ ฉันไม่เคยร้อนแบบนี้มาก่อนเลย ผมจึงบอกว่า สงสัยเจนุชคงยังไม่ชินกับอากาศร้อนๆแบบนี้สักเท่าไหร่มั้ง แต่ผมน่ะชินซะแล้ว แค่ผมไปอาบน้ำผมก็รู้สึกสดชื่นแล้วครับ ว่าแต่เจนุชไม่เดินกลับไปที่บ้านใหญ่แล้วก็เปิดแอร์นอนนะครับ จะได้เย็นชื่นใจชื่นใจ เจนุชก็เลยบอกว่า พอดีว่าไฟมันเกิดดับนะสิชา ฉันก็เลยตั้งใจจะเดินรับลมข้างนอก แต่ฉันก็ไม่คิดว่าข้างนอกมันจะร้อนขนาดนี้ ผมก็เลยบอกไปว่า อ้าวเหรอครับเจ้ ไฟดับหรอกเหรอ ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเจนุชร้อน แล้วเจนุชไม่ไปอาบน้ำล่ะครับ การอาบน้ำมันช่วยให้ดับร้อนได้เยอะเลยนะครับ ยิ่งได้ทาแป้งเย็นๆด้วยแล้ว มันยิ่งชื่นใจไปกันใหญ่เลย เจนุชจึงบอกว่า แล้วจะให้ฉันไปเอาน้ำที่ไหนมาอาบล่ะชา ที่บ้านใหญ่ก็มีแต่ฝักบัว แต่ไฟมันดับ ไม่มีมอเตอร์คอยปั๊มน้ำให้น่ะสิ ผมจึงบอกไปว่า งั้นก็แย่หน่อยนะครับ งั้นถ้าไม่รังเกียจ เจนุชก็ไปอาบน้ำที่ห้องของผมหลังฟาร์มก็ได้นะครับ ที่นั่นน่ะมีน้ำอยู่เยอะเลย เจนุชก็เลยบอกว่า จริงเหรอชา งั้นช่วยพาฉันไปที่ห้องน้ำหลังฟาร์มหน่อยสิ ฉันร้อนจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ผมจึงบอกว่า งั้นเจนุชก็ตามผมมาเลยครับเจ้ แล้วเจนุชก็เดินตามผมมาถึงห้องน้ำที่มันอยู่หลังฟาร์ม แล้วเจนุชก็บอกว่า งั้นฉันขออาบน้ำก่อนนะชา ยังไงยืนเฝ้าฉันข้างหน้าห้องน้ำด้วยล่ะ ผมจึงบอกว่า ได้ครับเจ้ ผมจะยืนเฝ้าเจ้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วเจนุชก็เข้าไปอาบน้ำสักพักใหญ่ๆ เจนุชตะโกนออกมาว่า นิชา เข้ามาล้างผมให้ฉันหน่อยสิ พอดีว่ายาสระผมอ่ะ มันเข้าตาของฉัน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เมื่อผมได้ยินที่เจนุชตะโกนบอกมาเท่านั้นแหละครับ ผมก็รู้สึกใจเต้นระรัว แล้วผมก็ตัดสินใจเข้าไป เมื่อเข้าไปถึง ผมก็ค่อยๆล้างผมให้เจนุชไป แล้วผมก็ใจเต้นระรัวมากขึ้น จู่ๆเจนุชก็เดินเข้ามา เซมาหาผม แล้วเจนุชก็มองหน้าผม ส่งสายตาหวานๆ เจนุชพูดว่า ชา ชา ตื่นได้แล้วชา ผมนี่งงเลยครับ ว่าเอ๊ะ ทำไมเสียงเจนุชเหมือนเสียงแม่ของผมจัง แต่ผมก็ยังไม่ได้พูดอะไร คิดว่าผมหูฝาดไป แต่เจนุชก็พูดขึ้นมาอีกครั้งว่า ชา ชาตื่นได้แล้ว วัวมันไม่มีน้ำกินแล้ว แค่นั้นแหละครับ ผมหลับสะดุ้งตื่นจากเปลที่ผมนอนหลับอยู่ทันที แล้วผมก็มองหน้าแม่ของผม พร้อมกับบอกว่า อ้าว นี่แม่เองหรอกเหรอ ว้า กำลังจะถึงตอนสำคัญอยู่แล้วเชียว แม่จึงบอกมาว่า มาตรงมาตอนสำคัญอะไรล่ะชา เอาน้ำไปให้วัวกินได้แล้ว นอนหลับอยู่ได้ สงสัยจะฝันดีละสิท่าเนี่ย ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกแม่ แม่ไปดูพ่อเถอะนะ เมื่อผมพูดจบแล้ว แม่ก็เดินไป แล้วผมก็ไปเอาน้ำให้วัวได้กิน แล้วก็คิดว่า เมื่อกี้เนี้ยมันช่างเป็นฝันที่ดีซะเหลือเกิน ถ้ามันเป็นความจริง มันก็ดีสินะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วผมก็รีบไปเอาน้ำให้วัวไปเรื่อยๆ แบบมีความสุข โดยที่อยากจะฝันแบบนั้นทุกคืน และตลอดไปด้วยนะครับ